เพีย
อ่ะไหนบอกจะตัด
ตัดเลย
ไหนบอกจะตัด
เออ ไม่แงะอะไรไว้ตรงนี้
ยังแงะไม่หมดไง
กักซากเลย กักซากสังหลางเลยค่ะ เห็ดปีกนก สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า ลันลาครับหมาลันลา โอ้โห กินไม่ได้เลยเห็ดแถวนี้เนี่ย <laughs> นี่ขาวๆค่ะ แต่ว่า ขออภัยแม่ขวัญไม่รู้จักคือกัน แล้วมันดอกมันเล็กอยู่สนามหญ้านะ พี่ เห็ดเหลืองอันนี้หัวก็เคยเห็นค่ะ แล้วก็ดอกเยอะมากอะ เห็ดเหลืองสวยๆนะ สวยมากอะเต็มสนามหญ้าเลยผล พออากหลากเลย แต่ว่าก็บ่รู้จักคือกันค่ะ บ่รู้จักคือกันนะบ่แม่นเห็ดเฮาค่ะบ่แม่นเห็ดเฮา <laughs> บ่แม่นเห็ดเฮาโอ้ยสวยมาก มืดเกิดอยู่สนาม อย่างนี้อ่อนๆตุปุติปปีเห็นมั้ย อ่อนๆเพี้ย อันนี้ใหญ่แล้วพุ่น พุ่นมึงดูเพี้ยค่ะก่อห้าวบ้าน ก่อห้าวบ้านแล้วเยอะมากหลายกอมากๆจ้านี่ก็หัวก็ขึ้น เพี้ย น่าจะหัวก็ขึ้นเพี้ย พี่ชุ่มหนึ่งค่ะ เพี้ย สนามหญ้าค่ะสนามหญ้า สนามหญ้าแบบ กว้างสุดลูกหูลูกตา เห็ดทั่วเขาเคยพอแถวนั้นนะคะเคยมาเก็บเห็ดทั่วแถวนี้จ้ะ เห็ดถั่วอ่อนๆอ่อนๆนึงดู โอ้เห็ดถั่วก็ว่าไปเรื่อยเห็ดดำ แบบอ่อนๆนะเยอะมาก เยอะมากเยอะมากสวยมากด้วยค่ะ โอ้ยมันเลิศมาก แต่นี่ก็อยากแก่ โอ้โหโอ้โหยังอ่อนอยู่ ยังควบอยู่ค่ะมึงดู อวบมากอวบมากค่ะ เลิศ จะถ่ายหรือจะเก็บด้วยกัน <laughs> เยอะมาก เพี้ย มึงดูมึงเจ้าเบิ้ง อุ้ยไม่แก่ด้วยไหม แบบสุดยอดอะ แบบสุดยอดอะ สุดยอดค่ะ โอ้ย ไม่แก่ไม่แก่ค่ะ เนี่ยได้ โอเค
อวบมากดูนี่
โอ้ยสวยมากก่อนนั้นก็สวย ไม่ทิ้งเชื้อเขาไว้ ทิ้งเชื้อเขาไว้ ดูกอนี่ กออลัง ก็อยากงวยขึ้นละค่ะไปงวยไปรถนั่น
สวยเลือกได้ใช่
เออ มื้อนี้ก็สิสวยเลือกได้คือกันเนี่ยโผดโพบังดู อวบสวยมาก อวบสวยมากค่ะ ต้องได้ง่วยขึ้นแหละ
มันก็ต้องตะกุยหรอ
ตะกุย เดี๋ยว มึงดูมึงจะเบิ่ง โพดโพบักโมบักแตง
นี่ใช่เลยนี่อย่าเหยียบนะเอาไว้หัวหน้า
โอ้โห
เพื่อนเจ้
ว้า <laughs> เพื่อนเจ้ ทากตัวงวยงายงวยงายตัวห้าวบาทนะ ห่วย
เดินหนีเลย
<laughs> บอกเพื่อนเจมชี้ให้ดูแล้วก็หนีไปแล้ว คนกระตือนโอ้ป๊าดใหญ่มาก ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก เนี่ย ปุ่นปุ่นปุ่น แบบใหญ่สุดๆใหญ่สุดๆเวอร์วังอลังการนะโอ้ยเอาไปปลูกบ้านเฮา เอาไปปลูกบ้านเฮาไปปลูกบ้านเฮา นี่ ทากตัวเฮาบ้าน เอ้าเก็บยังไงหนีไปแล้ว อันนี้มีหลายดอกค่ะ ดอกอ่อนเนี่ยแก่เนี่ย โอ้ย พี่ มา หลุดขึ้นมาเป็น แบบช่อๆพี่ เปิดว่างอลังการเนี่ย แบบสวยมากอะดู ว่าดอกอ่อนๆก็ยังมีอยู่ค่ะ ดอกอ่อนๆก็ยังมี
ส่วนใหญ่มันก็ออกมา
เยอะมากค่ะ แล้วพอเบิ่งดอกหัวก็ขึ้นกระไหลค่ะ ดอกหัวก็ขึ้นกระไหล เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งมันเก็บมันอีก เฮ้ยมันเลิศ มันกระเลิศกระไหลมันกระเลิศกระไหลค่ะ เนี่ย มา เดี๋ยวดอกน้อยรอบหน้าเอามาเก็บใหม่ค่ะ อยู่สนามหญ้านี่ก็จะถือเขาตัดหญ้าไปเนี่ยค่ะประจำตัดเราก็ขึ้นไม่แล้วตัดเราขึ้นไม่แต่ว่าพอใกล้ๆหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะบ่ขึ้นแล้วค่ะหญ้า เย็นแล้วไปปลูกบ้านเราด้วย มันเลิศ
ที่ไปที่มาทำอะไรวะเนี่ย
เลือก
อ่ะไหนบอกจะตัด
ตัดเลย
ไหนบอกจะตัด
ว่าจะตัดแต่ไม่ไหว
ไม่ไหวเลย
ตัดไม่ไหวตัดไม่ไหวค่ะ
โอ้ยดูนี่แกก็พี่ก็ดี
ตุปูติปิใช่ไหม โอ้ยหลายแห้งมึงเนี่ย โพดโพบักงูบักเตียง เก็บแต่ดอกง่ายๆค่ะดอกน้อยเดี๋ยวเข้ามาค่อยมาหยามันอีก
ดูนี่
ตุปูติปิ เลิศ เต็มตาเต็มตา
น่ารักเลยถ่ายรูป
พี่หัวก็ขึ้นก็มีค่ะ หัวก็ขึ้นก็มีน่ารักน่ารัก ไม่แงะอะไรไว้ตรงนี้
แงะไม่หมดไง
เขาดูหน้าแล้วมัน
เนี่ยอ่อนดูดิ
เป็นตาตัดอ่อนมากมือปีนี้อ่อนค่ะปีนี้อ่อน
โอ้แมลงยังบกขึ้นอ่ะ
ปีนี้อ่อนค่ะปีนี้เขามาท่านอ่อนค่ะปีนี้เขามาท่านอ่อน
เนี่ย
ชุบปีนี้ <laughs> แกเนี่ยอ่อนอ่อนมากเนี่ย
ผสมผสาน
แต่ว่าปีนี้ตรงเนี้ยเพิ่งเจอค่ะตรงนี้เพิ่งเจอ แล้วปีที่แล้วเราก็เดินกันอยู่ไม่ใช่เหรอไม่ถึงตรงนี้เนาะ
มันไม่ขึ้นให้เรา นี่ดูนี่เห็นไหมไม่มีแมลงเลย
เอ อไม่ถ้าไม่ได้มาจอดรถตรงนี้ก็ไม่เห็นนะเนาะ โอ้ยล่นตะกร้าค่ะล่นตะกร้า
ดูสิ
เก็บแป๊บเดียว ไม่มีแมงอ่อนมาก อ่อนมากสวยมาก
เราดู นี้เราก็รู้
อ่อนมากสวยมาก ถือว่าโพดโพบักโมบักเตียง อ่อนๆงามๆ
อ๋อ ดูดิ กลิ่นหอมหอม
ผู้คนเขาจะสงสัยสองคนนี้มาเฮ็ดอย่างอีกแล้ว
ประจำปี
<laughs> สองคนมันมาเฮ็ดอย่างอีกแล้วกลางสนาม <laughs> แต่ว่านี่สนามสาธารณะค่ะว่าเป็นหยัง <laughs>
โอ้ไม่เก็บอย่างนั้นน่ะ
อะไร โอ้ยมันน้อยโพดเก็บไว้เก็บรอบหน้าเดี๋ยวมาอยู่
บอ ไม่เป็นไร
โพดโพก็หอบเอาหอบเอาเลยค่ะ
น้องตอบเองไม่ได้ เสียดายมัน เอาไว้ลึกจริงๆ อะไรดีโอ ไหนสั่งที่ไหน ยะ
อะไรล่ะลูก หอบเอาหอบเอา เจ้าของมันก็ยางมากว่าตัวบักไงค่ะ จะเรียกกากแตก สุดยอดไหมล่ะสุดยอดไหมล่ะ ล่นตาบักไงเลย นี่นี่น่ารักน่ารัก <laughs> ต่อแต่ปะ
เต็ม
เยี่ยมมากค่ะวันนี้ล้นตะกร้าหมดหนักแน่เนี่ยตะกร้าใหญ่อะมันนี่ตะกร้าใหญ่ยักษ์ ปีกนกเยอะมากค่ะ โอเค พุ่นพุ่นเดี๋ยวเก็บเอาแต่อ่อนๆกับพ่อค่ะ แก่ๆก็เอาไว้ เห็นปะ เห็ดปีกนก ก็เอาแต่อ่อนๆดอกน้อยๆก็พอ แต่เขาบอกว่าถ้ามันแห้งแล้วมันจะหอม ตากแห้งแล้วก็แบบ ทำเป็นแบบ เครื่องหอมได้เลยว่าฉันเนี่ย เครื่องเทศเครื่องเทศ เยอะมากอันนี้ไม่เอาแก่แล้ว เห็ดเพิงเห็ดเพิง สุดยอด อ่อนๆสวยๆอยู่นั่นเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่
เมื่อกี้มันแก่ใช่ไหม
มาก เยอะมากอ่อนๆด้วยค่ะ เยอะมากอ่อนๆด้วย กักซากเลย กักซากสังหลางเลยค่ะ เห็ดปีกนก เกล็ดปลา มันเนี่ย เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะ อลังมาก โอ้นี่ก็พอได้เนี่ย สุดยอด นี่ก็โคตรใหญ่ค่ะ เห็ดพิษงามจนว่าค่ะ เธอเลอเทเล่เลยสวยมาก สวยมากค่ะ ป้าเนี่ยบ่ได้มาโดนเนี่ยเบิ่งดู เห็ดเพิงฮะแม่ เท่าเฝ้าป่าเลย ก็พึ่งเนยก็เป็นแผงอยู่ แม่นบ่ เนี่ยแก่แล้วบ่เอาเห็ดดำกักซากเลย ดำกักซากเลย สวยมาก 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 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน